สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เรามาต่อกันใน EP ที่แล้วนะคะ เสียงมาไหม ถ้าเสียงมากด1ให้พี่ป๊อปหน่อยค่ะ ใครมาแล้วนะคะ รายงานตัวหน่อยค่ะนะคะ ถ้าเสียงมากด1ค่ะ โอเคนะเมื่อวานนะน้องนะ <laughs> เราจะมาไรให้จบนะฮะเราจะมาไรให้จบนั่นเองนะจากเมื่อวานที่ให้การบ้านไปนะคะเสียงมาไหม โอเค อ่ะเรามาดูกัน นะคะเรามาดูกันในครั้งที่แล้วนะคะในครั้งที่แล้วก็คือเมื่อวานนี้นะฮะในเมื่อวานนี้นะคะในเมื่อวานนี้เนี่ย เราก็จะมาถึงในเรื่องของ linkage ยีนนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยพี่ป๊อปได้พูดถึง linkage ยีนไปแล้วใช่ไหมแล้วก็บอกว่าน้องไปทำการบ้านมาก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาเฉลยอ่ะเรามาทบทวนก่อนในครั้งที่แล้วนะคะ linkage ยีนเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบถูกไหมคะ linkage ยีนแบบแรกเนี่ยก็คืออะไรนะลูก linkage ยีนแบบไม่เกิด crossing over นะฮะถ้า linkage ยีนแบบไม่เกิด crossing over เนี่ยมันก็จะมีเซลล์สืบพันธุ์2แบบถูกหรือเปล่า linkage ยีนแบบไม่เกิด crossing over เนี่ยจะมีเซลล์สืบพันธุ์2แบบนั่นเองนะฮะซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมีแต่ PT เท่านั้นถูกหรือเปล่ามีแต่ parental trait นะฮะแต่ถ้า linkage ยีนที่แบบเกิด crossing over นะฮะน้อง linkage ยีนแบบเกิด crossing over เนี่ย sex cell เนี่ยมันจะมีอยู่4แบบนะฮะมีอยู่4แบบแต่อะไรนะลูก PT จะต้องมากกว่า RT เสมอนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูนะฮะเรามาดูตัวอย่างข้อสอบกัน ในข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่ามีโครโมโซมเนี่ยอยู่2คู่ใช่ไหมคู่ที่1กับคู่ที่2เขาบอกว่าเมื่อเกิด crossing over ระหว่างยีนตำแหน่ง A กับ B ก็คือ A กับ B ตรงนี้เกิด crossing over ฉะนั้นในข้อนี้นะฮะน้องเรามาเขียนก่อนว่าเป็นลิงก์ยีน แบบ เกิด crossing over นะฮะแบบเกิด crossing over ถ้าเป็นลิงก์ยีนแบบเกิด crossing over เนี่ยเซลล์สืบพันธุ์เราจะได้ทั้งหมดกี่แบบนะลูก4แบบด้วยกันตามทันมาเซลล์สืบพันธุ์เราจะได้ทั้งหมด4แบบนะคะฉะนั้นเด็กๆขาการเกิด crossing over เนี่ยพี่ป๊อปก็จะแบ่งอย่างนี้ลูกเพื่อต่อการง่ายนะฮะก็คืออันนี้คือตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3และตำแหน่งที่4นะฮะซึ่งการเกิด crossing over นะฮะมันจะเกิดตรงตำแหน่งที่2กับตำแหน่งที่3ถูกไหมลูกนะฮะจะเกิดตรงบริเวณตำแหน่งที่2กับตำแหน่งที่3ในขณะที่ตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่4เนี่ยไม่ได้เกิด crossing over ถูกไหมเมื่อตำแหน่งที่1ไม่ได้เกิด crossing over ตำแหน่งที่1เนี่ยมันก็จะเป็นอะไร A ใหญ่ B ใหญ่ตรงนี้ ถูกไหมตำแหน่งที่1นะก็จะกลายเป็น A ใหญ่ B ใหญ่ นะฮะแต่ตำแหน่งที่2เนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรลูก A ใหญ่แต่เป็น B เล็กนะฮะและตำแหน่งที่3คือ A เล็ก B ใหญ่ตำแหน่งที่4ไม่ crossing over A เล็ก B เล็กถูกหรือเปล่า A ใหญ่ B ใหญ่เป็น PT A ใหญ่ B เล็กคือ RT A เล็ก B ใหญ่ RT และ A เล็ก A เล็กคือ PT นั่นเองนะฮะและโครโมโซมคู่ที่2เนี่ยแน่นอนค่ะมันไม่เกิด crossing over ใช่ไหม sex cell ก็จะเป็น C ใหญ่ C เล็กอย่างนี้ นะฮะซึ่งมีแต่ PT เท่านั้นถูกหรือเปล่า ซึ่งมีแต่ PT เท่านั้น ฉะนั้นจากตรงนี้นะคะ เราสามารถมากรุ๊ปความรู้ตรงนี้ค่ะ เราสามารถมากรุ๊ปได้ก็คือเราก็จะแบ่งออกเป็น PT กับอะไรนะลูก RT นะคะ PT เนี่ยมันก็จะมี A ใหญ่ B ใหญ่ขีด และ A เล็ก B เล็กขีด ในขณะที่ RT ก็จะเป็นอะไร A ใหญ่ B เล็ก แล้วก็ A เล็ก B ใหญ่ อย่างนี้ตามทันไหม ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าเขาบอกว่าอะไร เซลล์สืบพันธุ์ใดที่สิ่งมีชีวิตนี้มีความถี่สูงสุดคำว่าความถี่สูงสุดคือ keyword ลูกนะความถี่สูงสุดคือ keyword นะฮะซึ่ง keyword ข้อนี้นะคะก็คืออะไรลูก PT มันมากกว่า RT เสมอนะฮะ PT จะมากกว่า RT เสมอ ฉะนั้นน้องต้องหา A ใหญ่ B ใหญ่ A เล็ก B เล็กให้เจอก่อน A ใหญ่ B ใหญ่ A เล็ก B เล็ก มันก็จะมีข้อไหน A ใหญ่ B ใหญ่ A เล็ก B เล็ก ตรงนี้ก็คือ choice ข้อที่ 2 นั่นเอง ถูกหรือเปล่า ตรงนี้คือเป็น PT ถูกไหมลูกนะฮะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 2 เห็นไหมอันนี้ระวังดีๆนะ ถ้าเป็นลิงก์ยีนนะฮะถ้าเป็นลิงก์ยีนเนี่ยน้องจำได้ไหมว่า PT ต้องมากกว่า RT เสมอ โอเคป่ะ PT มากกว่า RT เสมอ ข้อนี้ถูกไหมลูกนะฮะตามทันไหม ถ้าตามทันช่วยกด 2 นิดหนึ่งข้อนี้ผ่านไหมลูกนะฮะโอเคไหม อันนี้น้องต้องระวังนะฮะอันนี้น้องต้องระวังดีๆว่าถ้าเป็นลิงก์ยีนน่ะนะฮะ PT น่ะมันต้องมากกว่า RT เสมอ โอเคไหมลูก ตรงนี้นะ ถ้าตามทันกด2มาให้พี่ป๊อปหน่อย พี่ป๊อปจะได้ไปต่อนะฮะโอเคไหมอ่ะต่อมานะฮะข้อที่2ลูก ข้อที่2นะฮะเด็กๆขาข้อที่2เนี่ยโจทย์ถามว่าอะไร ข้อที่2โจทย์ถามว่ายีนที่ควบคุมลักษณะตัวแมลงหวี่นะฮะที่เป็น B ใหญ่ อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกับยีนที่ควบคุมสีตาคือ R ใหญ่ถ้าเรียนตรงนี้ขีดตรงนี้ลูก อยู่บนโครโมโซมเดียวกันอ่ะแสดงว่าอันนี้น้องต้องทำไม น้องต้องคิดเลยว่ามันคือลิงก์อะไรลูก มันคือลิงก์ยีนถูกปะมันคือลิงก์ยีน แต่เดี๋ยวเราต้องอ่านต่อว่าลิงก์ยีนน่ะน้องต้องคิดในใจก่อนว่ามันมีอยู่2แบบก็คือไม่เกิด crossing over กับเกิด crossing over ถูกหรือเปล่า ดังนั้นน้องเรามาอ่านโจทย์ต่อ เขาบอกว่าอะไร อยู่ห่างกันประมาณ6 map unit MU นี่คือ map unit นะลูก พี่ป๊อปเคยบอกแล้วว่าอะไรนะลูก ว่าตัวเลขมากๆ คือเกิด crossing over แสดงว่าเป็นลิงก์ยีนที่เกิด crossing over นั่นเองนะฮะเป็นลิงก์ยีนที่เกิด crossing over นั่นเองตามทันไหมฉะนั้นนักเรียนเขาบอกว่าลาย B ใหญ่อยู่กับ R ใหญ่นะฮะ B ใหญ่อยู่กับ R ใหญ่ B เล็กอยู่กับ R เล็กจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่แบบอย่างไรบ้างถ้าน้องมาเขียนตรงนี้ก่อนจากโจทย์นะฮะน้องมาเขียนตรงนี้ นะฮะอ่ะน้องเขียนก่อน B ใหญ่ กับ R ใหญ่ ถูกไหมและไปคูณกับ อะไรคะ B เล็กกับ R เล็กถูกหรือเปล่า อ่ะฉะนั้นโอเค อันนี้โครโมโซมเนี่ยมันยังไม่จำลองเป็นปาท่องโก๋ถูกปะเราทำให้มันเป็นปาท่องโก๋ก่อนเกิดการเข้าคู่ของโครโมโซมกันอ่ะ มีการเข้าคู่ปุ๊บ ถูกปะ พอมีการเข้าคู่ตรงนี้ฝั่งซ้ายก็เป็น B ใหญ่ R ใหญ่ B ใหญ่ R ใหญ่ ฝั่งขวาก็ B เล็ก R เล็ก B เล็ก R เล็กและน้องเกิด crossing over ถูกปะเป็นลิงก์ยีนที่แบบเกิด crossing over ซึ่งเกิด crossing over แน่นอนค่ะตำแหน่งที่ 1 เป็น B ใหญ่ R ใหญ่ตำแหน่งที่ 2 B ใหญ่ R เล็กตำแหน่งที่ 3 B เล็ก R ใหญ่และตำแหน่งที่ 4 คือ B เล็ก R เล็ก sex cell น้องก็ได้ 4 แบบเหมือนเดิม ถูกปะ sex cell น้องก็ได้ 4 แบบเหมือนเดิมดังนี้ นะฮะแต่น้องระวังนะ B ใหญ่ R ใหญ่คือ PT B ใหญ่ R เล็กคือ RT B เล็ก R ใหญ่คือ RT และ B เล็ก R เล็กคือ PT ดังนั้น PT ต้องมากกว่า RT เสมอ นะฮะ PT ต้องมากกว่า RT เสมอนั่นเองนะฮะฉะนั้นน้องขาที่รักจ๋าเราได้เซลล์สืบพันธุ์4แบบน้องดู choice ข้อ1กับข้อ2เป็น R ใหญ่ R ใหญ่ใช่ไหมไม่ใช่แต่ว่ามันต้องเป็น B ใหญ่ R ใหญ่นั่นเองถูกไหมลูกหาร1 2ผิดข้อ3มีเซลล์สืบพันธุ์นะฮะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเขาบอกว่ามี B ใหญ่ R เล็กกับ B เล็ก R ใหญ่เกิดรวมกันบางส่วนอันนี้ ถูกต้องถูกปะ B ใหญ่ R เล็ก B เล็ก R ใหญ่ตรงนี้คือ RT ถูกไหมลูก ถูกปะเกิด RT ได้บางส่วนอ่ะถูกต้องฉะนั้นข้อนี้ตอบหมายเลข3ถูกปะข้อ4ผิดตรงไหนมีเซลล์สืบพันธุ์2แบบจริงๆต้องมี4แบบถูกปะและข้อที่5 B ใหญ่ R เล็ก B ใหญ่ R เล็กคือ RT B เล็ก R เล็กคือ PT RT มากกว่า PT ถูกหรือผิดผิด PT ต้องมากกว่า RT เสมอโอเคไหมลูกสำหรับข้อนี้นะฮะตามทันเนาะ ฉะนั้นเห็นไหมน้องน้องก็ต้องดูก่อนว่าเหมือนที่พี่ป๊อปบอกว่าลิงก์ยีนน่ะมันมีอยู่2แบบก็คือไม่ crossing over กับ crossing over นั่นเองตามทันมา นะขอทักทายแฟนคลับทุกคนนะคะมีใครเป็นเด็กเดิมใครเป็นเด็กเดิมกด3ใครเป็นเด็กใหม่กด4มาเลยเร็วระหว่างนี้นะคะขอทักทายนิดนึงวันนี้อาจจะมาเร็วนิดนึงนะลูกวันนี้อาจจะมาเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ป๊อปจะติดธุระ นะครับแต่ว่าพี่ป๊อปสัญญากับน้องๆไว้แล้วว่าจะมาไรให้จบนะฮะใครเป็นเด็กเดิมกด3ใครเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูวันนี้กด4ให้พี่ป๊อปนิดนึง นะฮะ มันจะ delay นิดนึงนะคะมันจะ delay นิดนึง นะ โอเค จำได้อยู่นะฮะ N N N นะฮะ กด3มาอ่ะโอเค นั้นพี่ป๊อปขอต่อเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน้องนะฮะถูกกันบ้างไหมเราไปทำมาถูกอยู่เนาะถูกอยู่แปลว่าถูกลูกนะอ่ะมาดูต่อข้อ3น้องข้อ3เนี่ยก็ไม่ยากนะเขาบอกว่าอะไรในแมลงหวี่เนี่ยตัวสีเทาเป็นลักษณะเด่นต่อตัวสีดำมีปีกเป็นลักษณะเด่นต่อปีกกุด ถูกปะฉะนั้นน้องมาเขียนตรงนี้ก่อนอ่ะพี่กำหนดว่าพี่กำหนดเป็น A กับ B หรือกันง่ายดี นะพี่กำหนดเป็น A กับ B หรือกัน A ใหญ่เป็นเทา A เล็กเป็นดำ B ใหญ่มีปีก B เล็กปีกกุด ถูกไหม เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า ในการผสมพันธุ์ นะฮะเอาเป็นเด็กจามเลิศนะฮะลูกสาวแม่นะ ในการผสมพันธุ์ระหว่างแมลงหวี่นะฮะพันธุ์แท้ตัวสีเทามีปีก เขาบอกว่าอะไรนะ พันธุ์แท้ตัวสีเทามีปีก ถูกไหมพันธุ์แท้ตัวสีเทามีปีกก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ จาก สีดำปีกกุด นะฮะตัวสีดำปีกกุดก็คือ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กอย่างนี้ถูกไหม อันนี้คือพ่อแม่ นะฮะเมื่อนะเราได้ลูก F1 ออกมานะฮะโจทย์บอกว่าได้ F1 ออกมาถูกปะ ได้เอา F1 มาผสมกันเอง และหาสัดส่วนของ F2 ซึ่งเขาบอกว่ายีนที่ควบคุมลักษณะสีตัวกับมีปีกอยู่ชิดกันมากบนโครโมโซมเดียวกันแบบ completely linked gene อันนี้ completely linked gene คือ linked gene แบบไม่ crossing over นะฮะ completely linked gene คือเป็น linked gene แบบไม่ crossing over ดังนั้น ข้อที่3เป็น ลิงก์ยีน แบบ ไม่ crossing over โอเคไหมเป็นลิงก์ยีนแบบไม่ crossing over นั่นเองดังนั้นอ่ะน้องมาเขียนก่อนน้องมาเขียนตรงนี้นะ โอเคจากโจทย์นะครับจากโจทย์กำหนดก่อนลูก กำหนด นะฮะพี่ขออนุญาตนะฮะ A ใหญ่เป็นสีเทา A เล็กเป็นสีดำ A ใหญ่เป็นเทา A เล็กเป็นดำ B ใหญ่มีปีก B เล็กปีกกุด นะฮะ B ใหญ่มีปีก B เล็กปีกกุดนั่นเองเขาบอกว่าพ่อแม่เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ คูณกับ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กอย่างนี้ถูกหรือเปล่า และเราได้ลูก F1 F1 ที่เราได้ก็คือ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กออกมาและเราเอา F1 มาผสมกันเอง นะฮะเอา F1 มาผสมกันเองซึ่งในการผสมกันเองเนี่ยก็คือไม่เกิด crossing over นะฮะ F1 มาผสมกันเองคือแบบไม่เกิด crossing over นั่นเอง นะฮะฉะนั้น sex cell ก็ได้2แบบ sex cell ก็ได้2แบบ นะฮะก็จะเป็น A ใหญ่ B ใหญ่ A เล็ก B เล็กอันนี้คือฝั่งพ่อฝั่งแม่ก็เป็น A ใหญ่ B ใหญ่ A เล็ก B เล็กอย่างนี้อันนี้คือฝั่งแม่ ถูกไหมเราได้ฝั่งพ่อ แล้วก็ได้ฝั่งแม่ออกมานะฮะดังนั้นน้องเราก็มาดูต่อตรงนี้ ดูต่อนี้ปึ๊บ นะฮะเราก็จะแยก ออกมาก่อนก็คือ A ใหญ่ B ใหญ่ A เล็ก B เล็กอันนี้เป็น A ใหญ่ B ใหญ่ A เล็ก B เล็กนะฮะอ่ะช่องแรกได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ช่อง2คือ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กอย่างนี้ถูกปะช่อง3คือ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กและช่อง4คือ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กนะคะดังนั้น ก็ ปูเตียงออกมาชุบ ถูกปะ น้องก็จะได้อะไรออกมา A ใหญ่ขีด B ใหญ่ขีด1 A ใหญ่ขีด B ใหญ่ขีด A ใหญ่ขีด B ใหญ่ขีดและ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กถูกปะ ฉะนั้นน้องมาดูนี้ A ใหญ่ขีด B ใหญ่ขีด A ใหญ่คืออะไร A ใหญ่คือเทา B ใหญ่คือมีปีก เทามีปีกก็ได้เป็น3/4ถูกปะ3ช่องจาก4ช่องถูกไหมถามต้องการเทามีปีกทั้งหมดกี่ช่องเทามีปีกมีทั้งหมด3ช่องจากทั้งหมด4ช่องอย่างนี้ถูกไหม แล้วก็เป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กอย่างนี้ก็นี้ก็จะเป็นดำ ปีกกุด ถูกปะดำปีกกุดคือ1ช่องจากทั้งหมด4ช่องตรงนี้นะฮะอ่ะน้องก็จะได้คำตอบออกมานะฮะ3/4นะฮะเทามีปีกกับ1/4ดำปีกกุดก็ตรงกับตัวเลือกหมายเลข3นั่นเองโอเคไหมอันนี้คือลิงก์ยีนแบบไม่ crossing over หาน้องต้องระวังดีๆน้องอย่างลักษณะข้อ2ข้อเนี่ยที่พี่ยกตัวอย่างคือข้อ2กับข้อ3คือข้อ2จะเป็นตัวอย่างลิงก์ยีนที่แบบเกิด crossing over ข้อ3จะเป็นตัวอย่างลิงก์ยีนที่แบบไม่เกิด crossing over ตัดทันไหม โอเคไหมฉะนั้นน้องต้องระวัง นะฮะอันนี้นะต้องระวังนะว่าลิงก์ยีนมีอยู่2แบบเหมือนที่ป๊อปบอก cross กับไม่ cross นะฮะโอเคเนาะอ่ะฉะนั้นน้องมาดูข้อ4อ่ะข้อ4เป็นปีล่าสุดเขาบอกว่าอะไร ข้อใดจำเป็นที่ทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันใหม่นะฮะคอม recombinant นะฮะของยีน2ตำแหน่งบนโครโมโซมเดียวกันบนโครโมโซมเดียวกันอุ๊ยก็คืออะไร recombinant ก็คือการเกิด crossing over ก็คือตอบข้ออะไรข้อ5ใช่ไหมการเกิด crossing over คือการไขว้ของ non sister chromatid อันนี้ง่ายมาก เห็นนะปี6ปีไม่ใช่ปี65ขอโทษดิปี63เนี่ย นะฮะเขาออกอะไรเขาออกง่ายๆเลยถาม concept เลยว่าลิงก์ยีการเกิด crossing over เกิดขึ้นที่ไหนแค่นั้นเองนะฮะง่ายนะเพราะฉะนั้นลิงก์ยีนอ่ะพี่คิดว่ามันมานะฮะแต่ว่ามันอาจจะไปจับกับอะไรเท่านั้นเองโอเคนะอ่ะต่อมาแนวที่3ก็คือหมู่เลือด หมู่เลือดเนี่ยน้องระวังในเรื่องของ RH ดีๆนะฮะน้องเน้นนะเอา RH ไปบวกกับ MN ไอ้ขอโทษเนี่ยหมู่เลือดเนี่ยคือ ABO blood group ABO blood group แล้วมาบวกกับหมู่เลือด RH group นะฮะเอามาบวกกับหมู่เลือด RH group อันนี้น่าออกมาก นะฮะอันนี้น่าออกมากน้อง นะฮะน้องไปดูนะถ้าเป็น RH เนี่ยเราจะมี2แบบคือ RH บวกกับ RH ลบ ถูกปะ ฉะนั้นปัญหาของ erythroblastosis คือ พ่อเป็น RH ลบแม่ สลับกันเอาใหม่พ่อเป็น RH บวกแม่เป็น RH ลบ อันนี้สลับกันนิดนึงน้องแก้ชีทให้พี่หน่อย พ่อเป็น RH บวกแม่เป็น RH ลบ นะฮะพ่อเป็น RH บวก แม่เป็น RH ลบ นะฮะแล้วลูกคนที่หนึ่ง เป็น RH บวกลูกคนที่สองเป็น RH บวก นะฮะนี่ถึงจะเกิด erythroblastosis ต้องเป็นไทยนี่นะแม่เป็น RH ลบ ลูกคนที่หนึ่งกับลูกคนที่สองต้องเป็น RH บวกถึงจะเกิด erythroblastosis fetalis อันนี้น่าออกมาก นะฮะอันนี้ไปดูนะกับอีกอันหนึ่งก็คือ ABO เนี่ย นะฮะ ABO blood group เนี่ยน้อง นะมันจะมีทั้งหมด3 allele คือ allele IA ใหญ่ allele IB ใหญ่ allele I เล็กถูกปะฉะนั้นแต่ว่าเราจะเลือกออกมาได้2แต่นะเราเลือกออกมาได้2ก็คือ IA ใหญ่ IA ใหญ่กับ IA ใหญ่ I เล็ก IB ใหญ่ IB ใหญ่กับ IB ใหญ่ I เล็ก IA IB แล้วก็ II นี่คือจีโนไทป์แอนติเจนตรงหมู่แอนติบอดีตรงข้ามน้องเทคนิค นะฮะแอนติเจนตรงหมู่แอนติบอดีตรงข้าม นะฮะแอนติเจนตรงหมู่แอนติบอดีตรงข้าม นะฮะฉะนั้นถ้าประโยชน์ anti A เป็นหมู่ A ก็จะตกตะกอนประโยชน์ anti B จะไม่ตก ถ้าเป็นหมู่ B จะตกตะกอนที่ B AB ตกทั้งสอง และ O คือไม่ตกตะกอนเลย โอเคปะ อันนี้คือในเรื่องของ การตกตะกอนของเลือดนะฮะโอเคไหมฉะนั้นน้องก็จำง่ายๆคือแอนติเจนตรงหมู่แอนติบอดีตรงข้าม นะฮะแอนติเจนตรงหมู่แอนติบอดีตรงข้ามนั่นเองโอเคไหม ฉะนั้นผู้ให้ ห้ามให้แอนติเจนของผู้ให้ตรงกับแอนติบอดีของผู้รับ ถ้าแอนติเจนกับแอนติบอดีตรงกันเลือดจะจับกันแล้วเกิดการตกตะกอนอันนี้พี่คิดว่าข้อสอบเนี่ยน่าจะเอาไปจับเอา ABO แล้วไปจับกับ RS อันนี้น่าออกในปี64น้องเก่งนี้ให้พี่ป๊อปหน่อย นะน้องไปดูตรงนี้นะ ABO บวกกับ RS นะฮะอ่ะอันนี้ก็คือเป็น ทริคสั้นๆเล็กๆน้อยๆมาเฉลยก่อนนะฮะโอเคไหมประมาณนี้ นะฮะโอเคนะน้องก็ เหมือนที่พี่ป๊อปบอกทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้พี่ป๊อปก็มาสรุป นะฮะมาเฉลยให้น้องนะฮะในโจทย์ที่พี่ป๊อปค้างเอาไว้ นะฮะก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะก็อย่าลืมไปดูรายย้อนหลังนะฮะใครที่เพิ่งมาไปดูรายย้อนหลังก็ไปดูที่ EP 1ใน EP 1ก็จะสรุปประเด็นต่างๆให้น้องแล้ว นะฮะก็ให้ทุกคนนะก็คือเดี๋ยวพี่ก็จะลงสรุปเนี่ยใน Twitter ต่อๆไปนะฮะก็อย่าลืมตาม Twitter พี่ด้วยนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะลูกนะความรู้ที่พี่สอนไปเนี่ยขอให้มันออกข้อสอบนะฮะเรียนนะสู้ๆนะพี่ป๊อปเป็นกำลังใจให้นะฮะเอาไว้เจอกันนะฮะอ่ะขอบคุณมากทุกคนนะฮะวันนี้พี่จะมีธุระต่อนะฮะเลยมาไลฟ์ให้น้องก่อนเนาะโอเคบ๊ายบาย